เรียกได้ว่าดราม่ากันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับกรณีการเลิกราของคู่รักซุปตาร์อย่างพี่อั้ม พัชราภาแล้วก็ไฮโซพกนะครับที่ทำให้เกิดกระแสฟาดฟันกันสนั่นโซเชียลเลยครับระหว่างชาวเน็ตนะครับจนเรื่องทุกอย่างจบลงด้วยการที่พี่อั้มแล้วก็ผู้จัดการอย่างพี่เอ ศุภชัยเนี่ยต่อสายตรงไปถึงคุณแมท ภีรนีย์ครับซึ่งถูกโยงเป็นมือที่ 3 เป็นการส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดครับคุณชาย อานันท์ทวีปนะครับเพื่อนสนิทของพี่อั้มครับได้ออกมาปกป้องนะครับโดยกระแส หลังจากที่เพื่อนสาวเนี่ยโดนกระแสตีกลับครับถูกชาวเน็ตคอมเมนต์แรงแบบเสียหายๆโดยได้โพสต์ภาพคู่พร้อมกับข้อความเผยมุมน่ารักของพี่อั้มที่หลายคนไม่เคยรู้ โดยพี่ชายครับเขียนแคปชั่นไว้ว่าเพื่อนชายคนนี้คือผู้หญิงที่มีจิตใจดีที่สุดคนหนึ่งชายมั่นใจว่าใครอยู่ใกล้อั้มจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าตัวเองอยู่เหนือใครเขาเป็นคนถ่อมตัวให้เกียรติทุกคนเสมอหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นขอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์และอั้มไม่เคยทำให้ใครผิดหวังผู้หญิงที่ตรงต่อความรู้สึกตรงต่อคำพูดต่อทุกสิ่งทุกอย่างคำว่าแอปหรออย่าคิดรักเธอที่สุดเพราะเธอเป็นเธอแบบนี้และโชคดีที่สุดที่ได้เธอเป็นเพื่อนผู้หญิงที่มีแต่คำว่าให้รักนะทางด้านของพี่อั้มเองครับก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับครับว่าฉันก็โชคดีมากๆที่มีเธอเป็นเพื่อนรักเธอนะชายอยู่ด้วยกันไปจนแก่เลยนะขณะที่พี่ชายครับตอบกลับด้วยข้อความสุดซึ้งนะครับว่ารักเธอนะรู้ไหมว่าน้ำตาไหลเองนี่อยู่ที่เที่ยวแต่เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนพิเศษที่ถ้าใครได้รู้จักแบบใกล้ชิดจะเข้าใจทุกอย่างและก็จะรู้ทุกอย่างโดยไม่มีข้อกังขาใดๆไม่ชอบเลยที่คนเข้ามาคอมเมนต์โดยที่ไม่รู้จักตัวตนของเธอที่แท้จริงอยากให้ทุกคนได้สัมผัสแล้วจะเข้าใจท่ามกลางเหล่าคนดังวงการบันเทิงครับเช่นพี่หนิงปณิตานะครับดีเจมะตูมแล้วก็โมอามีนาเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ด้วยอิโมจิรูปหัวใจรวมถึงแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบเลยครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ